สวัสดีครับ
กับผมนายปวีกรรัตนวิทูลเลขที่หนึ่งมห้าทับสามครับ
กับผมนายปนวิทย์บันเต็มเลขที่สองชั้นมห้าทับสามครับ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอลิลิตตะเลงพ่ายเหตุการณ์ทางกรุงหงสาวดีครับ ฝ่ายพระนครรามัน ขันเขตดาวอัสดง หงสาวดีบุเรศ รั่วรู้เหตุบ่มีหึง แห่งเอิกอึงกีดาการ ฝ่ายพระสุธาออกทิศ ว่าอดิสวนกษัตรา มหาธรรมราชนรินทร์ เจ้าปัทพินผ่านทวีป ดับชนชีพิลาไลย เอารถไทยนฤเบศ นเรศวรเสวยสวรรยา แจ้งกิจจาตระหนัก จึงพระปิ่นปากท่าสตรี บุรีรัตนหงสา ทาก็บัญชาพิพาท ด้วยมวลมาตยากร ว่านครรามิน ผาดแผ่นดินเปลี่ยนราช เยียววิวาทชิงฉัตร เพื่อกษัตริย์สองสู้ บ่ลางรู้เหตุผล ควรญาติพลไปเยือน เตือนประยุทธ์เอาเปรียบ แม้นไปเรียบเป็นที โจมจุยียำพบ เสนีนบนึกชอบ ระบอบเบื้องบรรหาร ข้าก็เอื้อนสาวพจน์ แต่เอารถยศเยศองค์อิสเลศอุปราช ให้ยกยาตราทัพ กลับนครเชียงใหม่ เป็นพระยุหะใหญ่ห้าแสน ไปเหยียบแดนปราจิน บุตรท่านยินท่อถ้อย คอยผู้ข้าบาทบง หัวควรคงทำนาย ทายพระเคราะห์ถึงขาด ฟังสาราชเอารถ พระก็พระชดบัญชา เจ้าอยุธยามีบท ล้วนยงยุทธเชี่ยวชาญ หานหักศึกบ่มีย่อ ต่อสู้ศึกบ่มีย้อน ไปพักวอนว่าใช้ ให้ทะห่วงทะหาม แม้นเจ้าข้ามขอกาด จงอย่าญายุทธนา เอาพระสตราสตรี สวมอินทรีย์สางเคาะ ทาตัดเยาะเยี่ยงขาด องค์อุปราชยินสาร แสนอัปมานมาดมวล นวลพระพักตร์ผ่องเผือด เลือดสลดหมดคำ ช้ำกระมนมองมัวพระอาชญายอบนอกปานดบทมูล ทูลลาไทยลีลาช พระก็ประกาศเกณฑ์พล บอกอยู่บนบ่มีหึง ถึงเชียงใหม่ตระบัด เร่งแจ้งจัดจตุรงค์ ลงมาสู่หงสา แล้วทะให้หาเมืองออก บอกทุกแดนทุกด้าว บอกทุกท้าวทุกเทศ ทั่วทุกเขตทุกขอบ รอบสีมามณฑล ทราบนุสนทุกแห่ง ต่างตกแต่งและสาร แสนยาหารมหิมา คลาบรรลุเวียงราช และสาพาสะพรั่ง ข้างคำนับเหลือตรา ต่างภาษาต่างเพศ พิเศษสับแต่งตน ข้าศึกยนต์แสยงฤทธิ์ บ่พิษทัดเทียบทับหลวง โดยกระทรวงพยุหบาท จากยาตราตรู่เช้า เสด็จคืนเข้านิเวศไทย เรียมอุราลาดไม่ มนเศร้าสีสลายอยู่นา